ไอ้หนังอะลาวพี่น้องเออทุดรอยลาวตำน้ำตีเอียนลาวพี่น้องเออข้าวเนี่ยน้ำตีเรียนพี่น้องเมากูเหลือตุ้ยตำพี่น้องเออ วัดดีพ่อแม่พี่น้องให้ปีทุกคนมาพบกับจองบ่าวทิศ Channel แฟนเพจเหมือนเดิมพี่น้องวันนี้เป็นเมนูลาวจากแกงมาตำนุ่มวันลาวพี่น้องตำเหนียวตีเรียนพี่น้อง อ่ะมาที่จกขึ้นว่าพี่น้อง เนี่ยเรียน จ่ายเรียนบ้านนะพี่น้องนะ นี่น้ำตีบ่าวทิศกับ ไอ้เมียปันไหนเรียบร้อยเลยเจ๊อ่า ต่อใจเราเน้นไปเลยเน้นกับวักเอาเลยพี่น้อง อ่าจ่ายเรียน ตามที่รู้พี่น้องเออโอ้ยมันบับเลยพี่น้องไอ้ทุดรอยแล้วพี่น้องเออ อ้อมตามบานเจ็ดบานจริงพี่น้องเอ้ยนี่ทุดรอยเลยพี่น้อง อ่ะ อ่าแหล่ที่มันร้อยแต่พี่น้อง แน่นแล้วพี่น้อง เหนียวตีเรียน
เกลือน้ำตาลน้ำตาล
แน่นเปรี้ยเลยพี่น้องเออเนี่ยตีเรียนได้จัดได้ได้แดงอกพี่น้องเออ ได้
ตั้งหม้อ
เดี๋ยว
ตังโมตา
เดี๋ยวเดี๋ยวกวนน้ำตาลให้ไหลไหลนั่น
โขกก็นั่นโขกต้น
บอกว่าเนอะ
เออคอยชิม
เดี๋ยวก็จิ้มเล่พี่น้องนะ เพื่อตีว่าเพื่อตีมันว่านใส่เกลือไปก่อนพี่น้อง
หม้อใหญ่
ตีตำหงายพี่น้องเนี่ยตีเรียนหายนี่หม้อเดียวเติบพี่น้อง อ่ะ นัดลาวพี่น้องเออจัดเมนูนี้นัดลาว นัดแน่นลาวพี่น้องเออ
เลยแต่คุณโจ๊ก
ความว่านเลยแต่คนจบพี่น้องแต่ว่าจบจบมาว่านมาก็ได้หมาพี่น้องแต่บ่าวทิศอันไม่จบตอนนี้ไม่มาตอนนี้พี่น้องบ่าวว่านเลยพี่น้อง เอาเราขึ้นกล้วยกันเลยพี่น้อง อืม เราก็มาจิ้มอิดก่อนพี่น้อง เอาไปน้องเกี้ยว เอาเดี๋ยวก่อนมาเล่หลานพี่น้องเดี๋ยว เกี้ยวไปก่อนพี่น้องเกี้ยวอยู่เนี่ย
ทุกนะ
ก็มาเล่หลานทุกก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาเล่หลานทุกเอาไปน้องเอา น้ำตีทุกเลวพี่น้องเออ น้ำตีทุกเลวเตียนพี่น้องเออ เดี๋ยวก็เราไปนึ่งเหนียวเลยพี่น้องปรุงน้ำตีไว้ก่อนเราเราไม่ต้องให้เตะมันนะพี่น้องนะวิธีทำมันเราไม่ให้เตะมัน อ่าเรายกไว้ก่อนพี่น้อง
ไม่หลังรถตึกนายกขึ้นรถวะ
มานึ่งเหนียวเลยพี่น้อง
เออไปเลยก็ตัวเดียว
เรามาเรามาตั้งนึ่งเหนียวเลยพี่น้องเออ
นี่พอเดินไปให้ตึกสาวไว้ที่ได้อะ
อ่า
ดึงลงไป
เนี่ยตีกึ่งพี่น้องเออเรามานึ่งเหนียวเลย
ตึกยึดโต๊ะกูได้ไอ้คิว
อ่าเรามานึ่งเหนียวเลยพี่น้อง
เออ ยึดตึกโต๊ะก็ตาลองกูได้แค่กูได้อะรถโต๊ะกูแล้วนะ
นี่ วิ วิ วิธีทำพี่น้องวิธีทำ
เออ
ตีกึ่งบ่อยนะตีกึ่งบ่อย
ไม่รู้ว่ายึดกูได้โต๊ะกูได้
เออได้ไหมจี
เจมแบบว่าติ
ได้ไหม
มามาหาอยู่บ้านที่ ไปนี่
อ่าเอาไปน้อง เนี่ยเดี๋ยวเรามาตั้งนึ่งเลยพี่น้อง
เวลารถ
เดี๋ยวป้าปิดก่อนพี่น้อง
ล้างรถจะเกาะลูกก็
อ้าย เอาก่อนมาเลยล่ะเนี่ยทุกพี่น้องเลย อ้ายนางอะลาวพี่น้องเออทุดรอยลาวตำน้ำตีเอียนลาวพี่น้องเออข้าวเนี่ยน้ำตีเรียนพี่น้องเมากูเหลือถ้วยตาพี่น้องเออมาพี่น้องมาทุกแล้วพี่น้อง อ่ะ มาจิ้มกันเลยพี่น้อง เนี่ยทุกแล้วพี่น้องเอออ้ายจับปอมพี่น้องเออ อ่ะทุกแล้วพี่น้องเมากูเหลือถ้วยตาพี่น้อง อ้อมตามบ้านเจ็ดบ้านลาวพี่น้องเออเนี่ยตีเรียนพี่น้องเออ ทุดลาวพี่น้องเออ อ้ายตะกี้ก่อนพี่น้องเออมามามาพี่น้องมา
โดนโดนนะ
อ้าย ราดน้ำตีก่อนพี่น้องเออ เลยหม้อเดียวพี่น้องเออบนเรื่องกึ่งกึ่งพี่น้องเออ มาตามพี่น้องทุดรอยเลยพี่น้องเออเนี่ยอ้อมตามบ้านเจ็ดบ้านเลยพี่น้องเออ มาตามพี่น้องมา อ้ายเดี๋ยวก่อนพี่น้อง รอยนัดพี่น้องเออ รอยนัดพี่น้องเออว่าเจี๊ยบเลยพี่น้องเออ มาพี่น้องกินเนี่ยเดี๋ยวมาดิ นัดเลยพี่น้องเออ วอร์มเนาะ เดี๋ยวนี้บาริสหนึ่งตีจ้องเลยเหรอ ตีเด็ดได้แล้ว ลองไปทำกินเล่ไปเนาะ ข้าวเหนียวนำตีเรียนไปเนาะ เนี่ยกล้องป่าตายนะข้าวเหนียวนำตีเรียน
ดูเรื่อง
ตำมาเปลี่ยนบ้านนะไปน้องนะสิวะนะตำเปลี่ยนบ้านจะไม่จะเรียนปั้นแต่ว่าเรียนปั้นมันมันจะไม่ว่านมันจะไม่อ้อมมัน มันไปเรียนบ้านไปน้อง ต้องตำเรียนบ้านตอนนั้นนะไปน้องนะไปข้าวเหนียวนำตีเรียน ลองไปทำกินเล่ไปน้อง ซอยนั้น
ว่าไหม
หวานเจี๊ยบ รอยนัดไปน้องเออ บ่หวานขึ้นกับบ่หวานขึ้นจะไปน้อง ร้อยไปน้อง เอาไปน้องลองไปทำกินเลยนะ ขอบคุณขอบคุณไปน้องเอฟซีอย่างแม่ของเขาไปน้องที่ให้เกียรติรับชมคลิปอาทิตย์ตลอดเดือมาไปน้องว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามอาทิตย์กันบ้างนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปไปน้องแล่คลิปหน้าบ่าวทิศอ้าเมนูได้มากกว่าปีกว่าน้องลาไปน้องรอบชมนะคลิปนี้บ่าวทิศก็ตัวลาไปก่อนก็เจอกันไม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปน้อง